สวัสดีจ้า เดี๋ยวแบมสิพาเพื่อนๆนะคะ อุ้ยเห็นบ่เห็นบ่มันเป็นไอความเย็นเห็นบ่ค่ะ เป็นควันไอความเย็นนะ แบมสิพามาเบิ่งนะคะ พระจันทร์ตอนสี่โมงแลงของสวีเดน ย้ำเด้อค่ะว่าเป็นสี่โมงแลงของประเทศสวีเดน อุ้ยสวยมากๆ โทรศัพท์แบมอาจจะแบบว่าเห็นพระจันทร์บ่ค่อยสวยนะคะบ่ค่อยชัด แต่ว่าถ้ามองด้วยตาเปล่านี่ คือเห็นแบบพระจันทร์กลมสวยมากเลยนะคะ นี่อ่ะเห็นดาวบ่เห็นดาวบ่นะคะ เดี๋ยวแบมให้เบิ่งดาว ดวงฟังทั้งพี่พร้อมนี่นะคะ เห็นบ่เห็นเป็นไอบ่คะไอความเย็นนะ ตอนนี้นะคะสี่โมงแลงประเทศสวีเดนเนาะ แล้วก็อากาศอยู่ที่ลบสิบสามองศาเด้อค่ะ แบมย้ำว่าลบสิบสามองศาแล้วก็เป็นเวลานะคะ สี่โมงเย็นของประเทศสวีเดนเนาะค่ะ โอ้ย งามนะคะงามอีหลีเห็นบ่อ่ะเดี๋ยวแบมให้เบิ่งเนาะ มันสิมีไอไอความเย็นผาดผ่านเรื่อยๆเดี๋ยวแบมซูมก่อนเนาะ ให้เพื่อนๆเบิ่ง อ่า นี่เดี๋ยว ให้ดู สวยมากเลยค่ะ เห็นว่าเป็นไอพัดผ่านความเย็น